สวัสดีครับ พบกับคุณพิมดในเพจติวเข้าในสิบทุกเหล่าแล้วก็ช่อง YouTube CaptMod Channel นะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงคืน ห้าสิบ นาทีนะครับ หลายภาคก็คงจะประกาศแล้วนะครับ หลายภาคก็ยังอยู่ในเว็บที่เขียนว่า <coughs> สมัยก่อนพี่จะเขียนว่า under construction นะครับ สมัยเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนะ โอ้ยสมัยลุ้นผลสอบเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนยิ่งกว่านี้นะครับ ต้องโทรไปถาม หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ต้องรอข้อความนะครับ ต้องให้ญาติที่อยู่กรุงเทพหรือว่ามีคอมพิวเตอร์ที่มีเน็ต เอ ดี เอส แอล นะครับ ก็ให้เขาถ่ายรูปชื่อมีชื่อหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ไม่งั้นก็ขับรถมาดูที่โรงเรียนนะครับ ติดบอร์ดนี่เป็นอะไรที่คลาสสิกนะครับ สมัยนี้ก็ยังมีติดบอร์ดอยู่เนาะนะครับ ใช่ไหมครับ ติดที่โรงเรียนใช่ไหมติดที่ภาคใช่ไหมนะครับ ติดที่ หน่วยฝึกนะครับ <coughs> จะเป็นอะไรที่คลาสสิกมากแต่ถ้ารู้ว่ามีชื่อตัวเองแล้วติดบอร์ดขอไปดูบอร์ดซะหน่อยแล้วก็ถ่าย <laughs> นะครับ แล้วก็ส่ง นะอันนี้มันเดี๋ยวนี้ข้อมูลข่าวสารมันไวแล้วนะครับ ก็เว็บไซต์แต่ว่าเว็บไซต์ Traffic Jam นะครับ Traffic Jam หลายคนก็ต้องรอนะครับ หลายคนนอนไม่หลับหรอกเข้าใจนะครับ เมื่อกี้ก็ไลฟ์สดก็ <coughs> มีคนดูสิบคนก็ดีใจแล้วแหละนะครับ แต่ว่าก็มีโอเซอร์ไพรส์หลายอย่าง อันดับแรกก็คืออ่า มีคนเข้ามาดูเนาะเนี่ยก็ น้องๆอายุสิบเจ็ดอายุสิบแปด สิบเก้าก็เข้ามาดู อันนี้ก็พวกนี้ก็ข้อดีก็คือเดี๋ยวก็ต้องสอบใน <coughs> ในเตรียมทหารได้อีก ห้าหก ปีเลยนะครับ ก็เก่งมากนะ แล้วก็หลายคนก็ยังไม่ประกาศนะ ที่เห็นประกาศก็คือจะมีภาคหนึ่งภาคแปดภาคเก้าบชนบชกภาคห้าอะไรเงี้ย ก็ยังยังไม่ได้ประกาศนะครับ หลายคนก็เว็บหลายคนก็ขึ้นอยู่ว่ารอระหว่างดำเนินการนะครับ หรือว่า under construction นะครับ อยู่ภายใต้การก่อสร้างนะ <laughs> ก็ ขอเป็นกำลังใจนะครับ เมื่อกี้ก็ดูใน Facebook ในอะไรก็ หลายคนก็ขึ้นสถานะ status ว่า ยินดีด้วยอะไรเงี้ยนะครับ หลายคนก็ติดสำรองนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับ เราอาจจะผิดหวังวันนี้นะว่าเอาเราอาจจะสมหวังวันหน้านะครับ กว่าที่จะมีความสมหวังมันก็ต้องเจอความผิดหวังมาก่อนนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะนะครับ ก็ บางครั้งเนี่ยเราไปพูดคุยกันกับ บุคคลที่เขาอาจจะตกอยู่สำรองหรือว่าสอบตกอะไรเงี้ยครับ ก็ต้องให้กำลังใจกันนะครับ เพราะว่า เราต้องให้ความสำคัญกับคนที่อกหักนะครับ คนคนที่สอบติดยังไงเขาก็ดีใจอยู่แล้วนะครับ แต่การที่ไปปลอบหรือว่าไปพูดให้กำลังใจสำหรับคนที่ที่ยังสอบตกหรือว่ายังสอบไม่ผ่านเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เขาจะได้มีแรงก้าวเข้าไป แต่ที่สำคัญนะสำหรับคนที่สอบตกหรือสอบไม่ผ่านนะครับสำคัญกำลังใจที่สุดก็คือ myself นะครับ คือตัวคุณเองนะครับ เราจะมีแผนจัดการยังไง เราเก็บความผิดหวังไว้ แล้วก็รันแผนไว้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปเลยนะครับ แผนของเราดันรันไปเลยนะครับ วางแผนไว้ เราก็ต้องสำเร็จให้ได้นะครับ อ่ะทีนี้พี่นมดวันนี้มาพูดอะไรก็ มาอยู่เป็นเพื่อนนะครับ มาอยู่เป็นเพื่อนอันนี้ก็จะตีหนึ่งละก็อยากจะอยู่เป็นเพื่อนเพราะว่าเข้าใจความรู้สึกนะครับ เคยผ่าน moment นี้มาไม่รู้กี่รอบนะครับ จนกว่าอายุสามสิบห้าเนี่ยไม่รู้กี่รอบแล้วนะครับ แล้วก็ ยินดีนะยินดีด้วยสำหรับทศเจ็ดสองนะครับเจ็ดสามรอลุ้นอยู่นะนะครับเจ็ดสองที่พี่ได้ติวเนี่ยนะครับกลุ่มพี่เนี่ยยอมรับว่าประมาณสักสามสิบคนนะครับ สามสิบ สี่สิบ คนนั่นแหละนะครับแต่ว่าก็ยังมี คือปีนี้มันรับน้อยนะครับแต่จริงๆเขาก็รับน้อยนะสิบปีเปิดที่อะไรเงี้ยนะครับ เป็นหนึ่งในยี่สิบห้านะครับมีสองคนนะครับก็พี่เมย์กับพี่พฤษฎากรนะครับก็น่าจะได้ร่วมงานกันในอนาคตถ้าพี่ยังทำงานความถี่อยู่นะครับแต่ก็เดี๋ยวจะฝากฝังกันให้กับแก๊งเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ยินดีด้วยยินดีด้วยจริงๆนะครับ โอ้จากคนแข่งขัน สองพัน กว่านะครับเอาแค่ยี่สิบห้าคนนะครับมัน เปอร์เซ็นต์นี่ยากโอ้ยิ่งกว่านักเรียนเตรียมทหารพอๆกันนะครับเพราะว่า โอ้เปอร์เซ็นต์หนึ่งต่อร้อยอ่ะหนึ่งต่อร้อยกว่านะครับก็ต้องถือว่าเก่งนะครับแต่สำหรับใครนะครับที่ยังผิดหวังหรือว่ายังสอบไม่ติดก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับหลายคนก็ยังอายุน้อยนะหลายคนก็ยังเรียนโทหลายคนก็ยังเพิ่งจบมานะครับก็ยังมีสอบอีกหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นยสทบเนี่ยเดี๋ยวพฤศจิกายนนี่ก็เปิดนะครับเปิดคอร์สแล้วนะพี่มดเปิดคอร์สแล้วนะครับไว้ใจได้ตอนนี้รู้สึกว่ามีความมั่นใจในการติวแล้วนะครับเพราะว่าเจ็ดเจ็ดสองติดแล้วพี่ติวเป็นปีแรกเนาะก็ต้องขอขอบคุณน้องๆด้วยที่ ร่วมงานกันแล้วก็แบบสอบติดทำให้ก็ถือว่าเป็นพี่ก็ เป็นบุญกุศลด้วยนะครับพี่ก็ถือว่ามีลูกศิษย์ที่ ที่ที่เก่งด้วยที่ติดไปนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้คนที่ยังไม่ติดนะครับก็ขอสอบมีอะไรก็ยสทบเดี๋ยวก็เหล่าทัพอะไรก็เปิดอีกนะครับเพราะว่าตาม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 ประสบการณ์นะครับสมมุติว่าอันนี้อันนี้มองนะ ตอนที่ปีห้าห้าเนี่ยนะครับพี่สอบยสทบครั้งแรกเลยจบมาบวชเสร็จแล้วก็มาสอบยสทบเนี่ยเป็นสนามกลางเพราะว่า ถึงพี่จะเป็นสิบเอกแต่พี่สังกัดกองทัพไทยนะครับแล้วไปสอบแข่งขันกับพลเรือนของกองทัพบกนะครับติดเข้าไปห้าคนนะครับพี่วรงค์แพทองแล้วก็ชื่อคุ้นๆเนี่ยนะครับคุ้นๆเนี่ยมันรันอยู่เนี้ยนะครับพี่วรงค์แพทองแล้วก็ใครอีกสักอย่างนะครับอ่าห้าคนติดรอบแรกเข้าไปแล้วไปสอบแข่งขันแล้วมีสิบเอกพี่คนเดียวนะครับเข้าไปคิดว่าตัวเองจะได้แต่แต่ก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็พี่วรงค์แพทองได้ไปใช่ไหมนะครับแล้วก็พี่พวกเนี้ยนะครับแล้วก็พี่ก็มาได้ของกองทัพไทยใช่ไหมครับก็สามคนนี้เดี๋ยวปีหน้าเขาก็ต้องติดอีกถูกไหมครับอ่า ก็ถ้าไม่อะไรนะคือเขาตั้งใจตั้งใจอ่านหนังสือแล้วก็ติดอีกก็ ห้าคนก็รันเข้ามาเรื่อยๆก็เหลือเหลือน้อยลงน้อยลงนะครับอย่างนี้มันมันจะเป็นอย่างนี้นะครับตัดคู่แข่งลงไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าก็อยากจะให้ทศเจ็ดสองได้เปิดทุกปีนะนะครับเพราะว่าการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศอะไรเนี่ยมันมันก็พัฒนาขึ้นทุกวันนะครับ แต่ว่าก็ตามหลักการนะเพราะว่ามัน เทคโนโลยีจะเปลี่ยนทุกห้าปีหรือสิบปีอะไรประมาณนั้นนะครับเขาคงจะมองไว้แบบนี้แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวก็อำนวยการก็เปิด อะไรก็เปิดนะครับก็ลองลองลองดูเนาะนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ โอเควันนี้ก็คงไม่มีอะไรนะครับก็นอกจากว่ามาอยู่เป็นเพื่อนนะครับแล้วก็มาแสดงความยินดีสำหรับคนที่ติดมาขอให้กำลังใจคนที่ไม่ติดนะครับแล้วก็ยินดีกับเจ็ดสองทั้งสองนายนะครับแล้วก็ให้กำลังใจเจ็ดสองที่ไม่ผ่านตอนนี้รอลุ้นเจ็ดสามอยู่นะครับว่าจะมีกี่คนนะครับแล้วก็ สำคัญพวกบชนบชกของพี่นะครับส่งข่าวด้วยนะนะครับโอเคนะครับขอขอบคุณครับนอนหลับฝันดีหลายคนยังไม่นอนนะครับก็อาจจะอยู่เป็นเพื่อนกันก็เจอกันใน Facebook นะครับในเพจติวเข้าในสิบทุกเหล่าแล้วก็ช่อง YouTube พี่ได้นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ